จากสุโขทัยสู่อยุธยา ถึงรัตนโกสินทร์ สิทธิประกอบอาชีพของคนไทย ดีขึ้นหรือเลวลง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ วรภาสชาแนล ช่องที่เปิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างอิสระ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินของคนไทยตั้งแต่ในอดีต สมัยสุโขทัยอยุธยา มาจนถึงปัจจุบันรัตนโกสินทร์ สิทธิการทำกินหรือว่าการประกอบอาชีพของคนไทยดีขึ้นหรือเลวลงอย่างไร เชิญติดตามได้เลยครับ เมืองไทยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ จนมีชื่อเรียกว่าแหลมทอง ซึ่งนั่นหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ทำเลที่ตั้งนะครับที่ได้เปรียบในหลายอย่างหลายอย่าง แม้กระทั่งคนไทยเองก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีดี มีความเฉลียวฉลาด ไม่ต่างจากชาติอื่นๆนะครับที่พัฒนาแล้ว แต่ทำไมยิ่งพัฒนาคนไทยยิ่งเกิด การรวยกระจุกจนกระจายนะครับ เกิดขึ้นได้เพราะอะไร ทุกอย่างล้วนมีที่มาที่ไป เราต้องศึกษาครับว่าอะไรที่ทำให้เกิดเหตุเช่นนี้ขึ้นได้นะครับ เราดูย้อนอดีตไปตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยา มาจนถึงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบัน เราจะเห็นได้ชัดครับว่ากฎหมายมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของคนไทยมากๆ มีผลอย่างไรนั้น เชิญวิเคราะห์เจาะลึกกันได้เลยครับ ตามหลักศิลาจารึก สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช จะสะท้อนถึงความเป็นอยู่ที่เป็นประชาธิปไตยของคนไทยไว้ว่า ใครใคร่ค้าค้า ใครใคร่ขายขาย นั่นแสดงว่าหากสิ่งที่ทำนั้นไม่ผิดจารีตประเพณีอะไร ก็สามารถค้าขายกันได้อย่างเสรี ในสมัยสุโขทัยเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่ามีการพัฒนาด้านศิลปะ วิทยาการต่างๆอย่างมากมายนะครับ เราจะเห็นวัดนะครับ เห็นวัตถุโบราณ โดยเฉพาะพระเครื่องเนี่ย จะงดงามนะครับ แล้วก็ เอ่อ มีพุทธคุณสูงนะครับ ซึ่งก็มีให้เราได้ศึกษาอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับ เป็นพระจากสมัยสุโขทัย เช่นพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ ซึ่งได้รับการเชิดชูว่าเป็นพระยืนที่งดงามที่สุดนะครับ ในโลก เพราะว่าในเมืองไทยก็ถือว่างามที่สุดแล้วนะครับ อันนั้นก็คือความเจริญทางศิลปะวัฒนธรรมนะครับ ที่เกิดจากการอยู่ดีกินดีของประชาชนสมัยนั้น ใครใคร่ค้าค้า ใครใคร่ขายขาย ประชาธิปไตยเต็มใบในเรื่องของการทำมาหากิน มาถึงสมัยอยุธยา เมื่อวันก่อนผมเพิ่งได้ทำคลิปเกี่ยวกับพระกุแม่นางปลื้มนะครับ ซึ่งเป็นพระที่สุดยอดในเรื่องของความแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ครับ ประวัติการสร้างวัดแม่นางปลื้มเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ ขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ อ่า วันหนึ่งพระนเรศวรมหาราชท่านทรงเสด็จโดยทางเรือไปแต่เพียงลำพัง จนถึงตอนค่ำ ซึ่งก็มีฝนตกลงมาด้วย ท่านได้มองเห็นบ้านหลังหนึ่งยังจุดตะเกียงอยู่ จึงจอดเรือแล้วเดินเข้าไปหา ที่บ้านหลังนั้นมียายปลื้มนะครับ ซึ่งอาศัยอยู่คนเดียว อยู่ในบ้าน เมื่อยายปลื้มเห็นชายหนุ่ม รูปร่างสูงใหญ่ เป็นชายฉกรรจ์มาที่บ้าน จึงได้เชื้อเชิญ โดยกล่าวขึ้นว่า ลูกเอ๋ย เจ้าไปไหนมา เชิญขึ้นมาบ้านก่อน เมื่อขึ้นมาบนบ้าน พระนเรศวร ท่านก็ทรงกล่าวด้วยเสียงอันดังตามประสาชายชาตรีที่เป็นนักรบ ยายปลื้มจึงเตือนว่า ลูกเอ๋ย เจ้าอย่าพูดเสียงดังนักเลย เดี๋ยวพระเจ้าแผ่นดินได้ยินเข้าจะโกรธ ซึ่งหลังจากนั้นพระนเรศวรก็ได้พูดสวนขึ้นอีกว่า ข้าหนาว ข้าอยากกินน้ำจันทร์ ยายปลื้มก็ได้กล่าวตอบว่า วันนี้เป็นวันพระ ถ้าเจ้าอยากกินน้ำจันทร์ก็อย่าส่งเสียงดัง แล้วอย่าไปบอกใคร เดี๋ยวพระเจ้าแผ่นดินรู้ จะทำโทษได้ พระนเรศวรก็ทรงรับปาก จากนั้นแม่นางปลื้ม ก็ นำน้ำจันทร์ มาให้ท่านได้ เสวย หลังจากนั้นพระนเรศวรท่านก็ได้พักที่บ้านนั้น จนเช้าแล้วค่อยเดินทางกลับพระราชวัง ต่อจากนั้นไม่นาน ด้วย เห็นความจงรักภักดี ของแม่นางปลื้ม ท่านจึงให้ คนมาเชิญเข้าวัง ไปเลี้ยงดูในวัง จนในที่สุดแม่นางปลื้มก็ได้เสียชีวิต แล้วพระนเรศวรท่านก็ได้สร้าง วัดแม่นางปลื้มนี้ ให้เป็นเกียรติกับแม่นางปลื้ม ซึ่งวัดนี้ก็ อยู่สืบมาจนถึงปัจจุบัน ท่านจะเห็นนะครับว่าจากสมัยสุโขทัย ใครใครค้าค้า ใครใครขายขาย นะครับ นั่นก็เป็น ยุคที่ประเทศไทย เอ่อ เจริญรุ่งเรือง เรียกว่าไพร่ฟ้าหน้าใส มีการพัฒนาในเรื่องของศิลปะวิทยาการ อย่างรวดเร็ว แล้วก็ในยุคของอยุธยาเนี่ย คนไทยก็สามารถที่จะ ประกอบอาชีพของตัวเองได้นะครับ แม้กระทั่ง ชาวบ้านนะครับ อย่าง แม่นางปลื้มเนี่ยก็สามารถที่จะทำเหล้าไว้กินเองได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องจำเป็นนะครับ เพราะว่า เอ่อ เมื่ออากาศหนาวๆเนี่ยก็สามารถที่จะ ดื่มแก้หนาวได้นะครับ ซึ่ง ในวันอย่างวันพระนะครับ ก็เป็นที่รู้กันว่า จะไม่ดื่มเหล้า ก็มีมาตั้งแต่สมัยนั้นนะครับ พระนเรศวรมหาราช ท่านเองก็ ไม่ได้ห้ามไม่ให้ประชาชนทำเหล้าแต่อย่างใด ครับ มาถึงสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ย มีกฎหมายออกมานะครับว่า เหล้า ห้ามคนไทยทั่วไป ห้ามชาวบ้านทำ แต่คนที่มีเงิน ตั้งโรงเหล้าได้ ทำได้ นี่คือสาเหตุหนึ่งนะครับว่า ทำให้เกิดการรวยกระจุกจนกระจายเกิดขึ้นได้ เพราะทรัพย์สินทางปัญญา สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ หาก โดย ยึดครองโดยกลุ่มบุคคลหรือคนใดคนหนึ่งเนี่ย แล้วนำไปใช้ประโยชน์แต่เพียงผู้เดียว คนอื่นใช้ไม่ได้ นั่นก็เท่าเท่ากับว่าเป็นการรอนสิทธิ์ ของคน ส่วนใหญ่นะครับ อย่างกฎหมายสุราเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า ให้สิทธิ์บางกลุ่ม แต่ไม่ให้สิทธิ์ทั้งหมด แม้ล่าสุดนะครับจะมีการแก้ใน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับว่า ให้สามารถ ทำกินเองได้นะครับ แต่ก็ต้องขออนุญาต แล้วก็ส่งไปให้ สรรพสามิตตรวจคุณภาพก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสมัยแม่นางปลื้มเนี่ย ผมว่าคงตรวจกันไม่ไหวนะครับ ทำทุกบ้าน อันนี้แสดงว่าภูมิปัญญาไทย ถูกยึดครองนะครับ โดยกฎหมายเอื้อประโยชน์ให้กับอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นนายทุนหรือว่ามี ทุนมากกว่านะครับ ครับ เดี๋ยวเรื่องของกฎหมายสุราเนี่ย ผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงวันนี้แม้มีกฎหมายอนุญาตไว้ นะครับ แต่ถ้าท่านไม่รู้จดหมาย เอ่อ กฎหมายจนจบ อย่าเพิ่งทำนะครับ เพราะว่า อาจจะผิดกฎหมายได้ อาจมีโทษปรับได้นะครับ ต้องฟัง ต้องรู้กฎหมายให้จบ แล้วค่อยคิดทำนะครับ ว่าเราจะทำ เหล้าไว้กินเองได้หรือไม่อย่างไร ครับ กลับมาเรื่องนี้นะครับ จากสุโขทัย ถึง ถึงอยุธยา จนถึงปัจจุบันรัตนโกสินทร์ สิทธิการประกอบอาชีพของคนไทย ดีขึ้นหรือเลวลง ท่านคงเห็นแล้วนะครับว่า เอ่อ สิทธิ ของเราดีขึ้นหรือเลวลง คนไทยส่วนรวม ยังทำมาหากิน ได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่า ยกตัวอย่างง่ายๆ จะทำเหล้ากินเอง ต้องขออนุญาตนะครับ ต้องส่งไปตรวจ โชคดีนะครับที่ไม่ออกกฎหมายมาว่า ถ้าจะเจียวไข่ ต้องขออนุญาตแล้วส่งไปตรวจ เพราะเป็นกับข้าวอย่างเดียวที่ผมทำได้ ไม่งั้นผมคง ทำกับข้าวกินเองไม่ได้แน่ๆ ครับท่านมีความคิด ความเห็นอย่างไรนะครับ ก็ ลงความคิดเห็นของท่านไว้ใต้คลิปนี้ ด้านล่างได้เลยนะครับว่า ในสมัยอดีตตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาถึงรัตนโกสินทร์เนี่ย สิทธิการทำกินของคนไทย ดีขึ้น หรือเลวลงอย่างไรนะครับ แล้วการกระจายรายได้ เป็นอย่างไร การรวยกระจุกจนกระจาย เกิดจากอะไร เชื่อว่า ท่านคงตัดสินได้แล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็ พอเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับท่านที่ อยากทำเหล้าไว้ดื่มเองนะครับ ต้องฟังคลิปหน้าครับว่า ถ้าจะทำให้ถูกกฎหมาย ต้องทำอย่างไร ถ้ายังไม่ได้ฟัง ยังไม่ได้รู้ อย่าเพิ่งทำนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ